ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนา ของอ่า พ่อแหล่ พ่อแหล่นอนนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันเออวันศุกร์เลขก็บ่ออกเนาะครับเนาะ ครับก็มาออกวันจันทร์วันจันทร์ที่สิบเอ็ดเนาะพี่น้อง ครับมือวันพุธที่หกมีนาคม หกเจ็ดนะครับลาวพัฒนาออก ศูนย์เก้าหก สี่เจ็ดแปด ครับเลขล่างก็ออกหกสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแหล่คนนอนนางวดที่ผ่านมากะ พี่น้องเขาจะเลขวิ่งนะครับ เมื่อวันที่หกมีนาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งรูดสองกับสี่เน้นที่สอง สองบมาพี่น้อง ขับมาสี่เนาะครับเนาะแต่ว่าจับคู่หลุดไปมีสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ครับเลขออกหกสี่ล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ มีเขามีหลุดนะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ตามต่อกับพ่อแหล่นอนนานะครับ เห็นนะพี่น้องเนาะ พ่อแหล่นอนนานะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดเก้ากับแปดนะครับ เก้ากับแปดเน้นที่เก้า ครับ ครับพระเบิงพ่อแหล่จับคู่พี่น้อง ศูนย์เก้า เก้าสี่ เก้าเก้านะครับ ศูนย์แปด แปดสาม แปดสี่นะครับ
นมมันไปแช่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่น
ครับส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะพ่อแหล่เน้นให้ที่ศูนย์เก้า แปดสาม ครับเน้นสองหางพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนานะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดเก้ากับแปดเน้นที่เก้านะครับ ครับจับคู่ศูนย์เก้า เก้าสี่ เก้าเก้า ศูนย์แปด แปดสาม แปดสี่ เน้นที่ศูนย์เก้า แปดสามนะพี่น้องเด้อ เอาฉะนั้นแล้วมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะพี่น้อง กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้ปังๆเด้องวดนี้พ่อแหล่เอ้ย เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม่พ่อแต้ม ครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม